วันนี้นะครับเราจะมาลองเป็นนักพากย์เสียงครับ
แหเป็น
มีก้านี่ล้อพอแหละ สายฟ้าฟาดสายฟ้าฟาด
ผมจะเอา GTR
พี่
ไม่แมนปักไป ปัก ปัก
สวัสดีค่ะ นับเลย
99
สวัสดีครับ
วันนี้เราก็มาอยู่กับดะมะด๊องลองทำ แล้วก็วันนี้เราจะมาลองทำอะไรคะ
วันนี้นะครับเราจะมาลองเป็นนักพากย์เสียงครับ วันนี้จะมีทั้งภาคโฆษณาภาคภาพยนตร์แล้วก็แอนิเมชันครับขออธิบายก่อนเนาะเราจะเอาช็อตสั้นๆหรือช็อตดังมาคนละช็อตละหนึ่งเรื่องเอามาหนึ่งช็อต
เสมอกลางหนึ่ง
โดยแต่ละหนึ่งช็อตก็จะมีอาจจะมีหลายตัวละครให้แบบสนทนากันอะไรอย่างนี้เราจะให้ดูต้นฉบับก่อนหนึ่งรอบแล้วก็ให้ตกลงกันว่าใครจะเป็นคนเล่นเอาคิดว่าดีที่สุดขอ character เหมือนน้ำเสียงเหมือนโอเคถ้าพร้อมแล้วไปดู คลิปแรกกันเลย
ไหนอะ
เห็นป่ะเจ๊
ไหนอะคลิปแรก
โอเค
ว้าว
สวัสดีฉันรอน รอนวิสลีย์
ฉันแฮร์รี่ แฮร์รี่พอตเตอร์
งั้นก็จริงสิ แบบว่า นายมีไอ้นั่น จริงๆเหรอ
อะไรเหรอ
แผลเป็น
มีสิ
ร้ายกาจ
เรามาเริ่มสุ่มกันเลย
คนแรกครับ
พี่ป
อน ปอนเป็นไรรอน
เป็นรอน
เป็นรอนต่อไปเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับ
เจ๊นะ
เอา
เจ๊เก๋นะครับ
แฮร์รี่
Bonjour ฉันรอนวิสลีย์
เฮาแฮร์รี่ แฮร์รี่พอตเตอร์
งั้นก็จริงสิ แบบว่านายมี จริงๆเหรอ
ไอ้อันไหน
แหเป็น
มีก้านี่ล้อพอแหละ สายฟ้าฟาดสายฟ้าฟาด สายฟ้าฟาด สายฟ้าฟาด
ร้ายกาจ
แน่นอน
ไปเรื่อง
แฮร์รี่พอตเตอร์คนเมืองกัน ต่อไป สองนักแสดงครับ
คนต่อไปนะครับคุณ ภูมิครับ
อย่าบอกนะว่าภูมิป๊อปป๊อปเปล่าพี่ป๊อปเปล่า
ไอ้โต้งไอ้โต้ง
โอ้ย
น้องดีมไอ้โต้ง
โอ้ย
ผมบอกเลยว่าคุณสองคนเหมาะกับฉากนี้มาก ฉากนี้นะครับจะเป็นฉากของอิดอยากได้ GTR นะ
ผมจะเอารถ GTR
พ่อจะซื้อเบนซ์ให้แกนะ
เขาจะเอา GTR
แถมโรเล็กเรือนหนึ่งด้วย
อิดจะเอา GTR
แต่เมื่อคืนน่ะแกเกือบตายไปทีนึงแล้วนะ
มันไม่เป็นอย่างนั้นหรอกถ้าอิดได้ขับ GTR
ถ้าแกขับ GTR แกตายโหงไปแล้ว
ก็อิดจะเอา GTR
3 2 1ผมจะเอา GTR
พี่พี่ พี่หรือพ่อไอ้เนี่ยพี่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 
ผมจะเอา GTR
แต่พ่อจะซื้อเบนซ์ให้แกนะ
เขาจะเอา GTR
แถมโรเล็ก
จะเอา GTR
ไม่ทันไอ้เหี้ย
แถมลงผมจะเอา GTR
แต่พ่อจะซื้อเบนซ์ให้แกนะ
จะเอา GTR
แถมโรเล็กด้วยเมื่อคืนแกตายไปทีนึงแล้วนะ
มันไม่เป็นอย่างนั้นหรอกถ้ากินได้ GTR
แต่ถ้าแกกับ GTR แกตายโหงไปแล้วนะ
กินจะเอา GTR
จบแล้วเหรอเฮ้ย
แบบพี่
ไอ้ยังไม่อ่านไม่ทันเลยสัตว์
โอเคครับ ต่อไปจะเป็นคลิปคนเดียวเป็นคลิปของชาวเดอร์ครับ คลิปที่เป็นไวรัลคลิปที่เป็นมีม
ใจผมสลายห้าโมงหัวใจผมแตกสลายเป็นล้านๆชิ้นเลย แล้วแต่ละชิ้นก็แตกออกเป็นเสียงเสียง แล้วในที่สุดใจที่แตกออกเป็นเสียงเสียงก็ถูกบดละเอียดจนเป็นผุยผงหมดเลย ตอนนี้หัวใจผมได้กลายเป็นก้อนฝุ่นไปแล้วล่ะฮะ
พี่
พี่ป๊อปอ่ะเอ้ยน้องดีมอ่ะเอ้ยพี่ป๊อป
แดงเถือกเลย
อย่าลืมนะพี่ป๊อปใครเลยใครถึงมีใครถึงหรือเปล่าแหละ3 2 1
ใจผมสลายเลยครับ ไม่ทันแล้วใจผมสลายเลยครับมุงใจผมสลายออกเป็นล้านๆชิ้นเลย
เอาไป
แล้วแต่ละชิ้นก็แตกออกเป็นเสียงๆแล้วในที่สุดหัวใจที่แตกออกเป็นเสียงๆก็ถูกบดละเอียดจนเป็นผุยผงเลย
ไอ้เหี้ยโคตรเตี้ยไอ้สัสสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
อันนี้ดิสมารีไหมเนี่ยสวยพี่สวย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 พี่
ใจผมสลายเลยครับมุงใจหัวใจผมสลายออกเป็นล้านๆชิ้น และแต่ละชิ้นก็แตกออกเป็นเสียงๆในที่สุดหัวใจที่ออกเป็นเสียงๆก็ถูกบดละเอียดเป็นผุยผงหมดเลย ตอนนี้หัวใจผมได้กลายเป็นก้อนฝุ่นไปแล้วนะฮะ
เลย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 
โอเค
มาต่อไปเดี๋ยวน้องดีมคนเดียว น้องดีมจะได้โฆษณาฟอร์ดเรนเจอร์ครับผม
เชี่ย
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ จองผ่านเว็บไซต์ Ford ได้แล้ววันนี้
เอาดิเอาดิ
มันเป็นแค่ดุดันไม่เกรงใจใคร
เอาไม่
ขอแบบ character ดุดันนะครับ เหมือนพี่กฤตโทนเลย
มาไม่บ่เกรงใจใครมาไม่บ่เกรงใจใคร
ดุดันไม่เกรงใจใคร
ไม่แม่ปักไป ปัก ปัก ปากนี่เสียงเฮียแล้ว
Generation ใหม่ จองผ่านเว็บไซต์ฟอร์ดได้แล้ววันนี้
สับเบิ้ลตดอ่ะ
ไปหนึ่งสอง
โคตรดีเลยอ่ะ
ขอท่าเหมือนพี่กฤตโทน
ว่าไฮไลท์มันไม่ได้อยู่ที่นี่หรอ
3 2 1
ดุดันไม่เกรงใจใคร ฟอร์ด Ranger Raptor Generation ใหม่ จองผ่านเว็บไซต์ฟอร์ดได้แล้ววันนี้
โอเค ยังเหลืออีกคลิปหนึ่งครับ โอเคสำหรับเรื่องนี้นะครับซูโทเปีย
เรื่องอะไรวะเรื่องอะไรวะ
ซูโทเปียที่
กระต่ายอะนะ
ใช่ที่เป็นกระต่าย
กระต่ายกับเต่าดอกแดกดอกแดก
ของ
แฟลชฉันอยากให้นายรู้จักเพื่อนฉัน ที่รักฉันลืมชื่อเธอแล้ว
เจ้าหน้าที่จูดี้ฮอป CPD บายดีไหม
ผมทำได้แค่ เท่าที่
ดีเหรอ
ผมจะ ทำได้แค่นั้น ครับ อยากให้
ใจเย็นไว้
ผมทำ อะไร
ฉันอยากให้คุณค้นทะเบียน
ให้คุณ
คือฉันอยากให้คุณ
วันนี้
จะเป็นน้องดรีมพี่ป๊อปแล้วก็น้องภูนะครับ
ไม่ใช่ปอนเหรอเมื่อกี้
เปลี่ยนพี่ป๊อปพี่ปูเหรอ
โอเคพร้อมนะครับ3 2 1
เฮ้ยแฟนฉันอยากให้นายรู้จักเพื่อนฉัน ที่รักฉันลืมชื่อเธอแล้วอะ
ไปเจ้าหน้าที่ที่ประตู
ผมทำได้แค่ เท่าที่
ดีสิ
ผมจะ ทำได้แค่นั้น ครับ อยากให้ผมทำ อะไร
เขาอยากให้เจ้าคน
ให้คุณ
เขาอยากให้เจ้าอัน
วันนี้
ไปซื้อกาแฟแดก
ไปเฮ้ยแฟนฉันอยากให้นายรู้จักเพื่อนฉัน ที่รักลืมชื่อเธอแล้วอ่ะ อันคอยเจ้าหน้าที่
ผมจำ ได้แค่ เท่าที่
อะ ดีสิ
ผมจะ ทำได้แค่ ครับ อยากให้ผมทำอะไร
อยากให้เจ้าคนทะเบียน
ให้คุณ
อยากให้เจ้าคนทะเบียน
วัน นี้
โอเคตบมือตัวเองหน่อย
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้สำหรับนักพากย์ที่พวกเราได้พากย์กันไป ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้พวกเราเยอะๆด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ดะมะด๊องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ไป
วันพีชนะ มีอยู่จริง ตึง